ยวนะคะวันนี้พาส่องคอมมา เห็นไหมคะข้างหน้าข้างบน สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะวันนี้พาส่องคอมมา เห็นไหมคะข้างหน้าข้างบนตนแถบสีเนี่ยค่ะ สีฟ้าเนี่ยตรงนี้ค่ะนะเขามีบอกว่าอีก ในอีกสองสามวันข้างหน้าคุณอาจจะพบว่าจำนวนผู้ติดตามลดลงทั้งนี้เนื่องจากการนำบัญชีของผู้ติดตามที่เป็นสแปมออกจากช่องของคุณแต่สองสามวันที่ผ่านมาเล็กโดนไปแล้วนะก็คือหักลบไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผู้ติดตามมีพันกว่าคนแล้วก็เป็นเป็นวันที่เราได้พินมาจากไอ้นี่พอดีเลย Google นะคะเราก็กรอกพินไปพอตื่นเช้ามาเนี่ยก็คนหายนะคะนะเขาเรียกว่าผู้ติดตามลดไปร้อยกว่าคนนะแล้ววันนี้ก็ส่งข้อความมาอีกอะนะก็ทีนี้เราก็จะได้เข้าใจนะคะก็คืออ่า Google เนี่ยเขาเป็นคนทำให้เราฝ่ายไอ้ creator ของ YouTube นี่แหละนะคะเขาเป็นคนทำให้เราคนคนไหนท่าทางมันเหมือนคล้ายๆว่าจะเป็นสแปมเป็นนู่นเป็นนี่นะคะเขาจัดการของเล็กมันจะขึ้นมาเป็นแถบสีน้ำเงินเลยเข้ามาในหน้าของไอ้นี่ค่ะหลังบ้านนะคะเข้ามาทาง YouTube Studio นะคะตอนนี้ก็เห็นไหมฮะผู้ติดตามของเล็กเนี่ยนะคะเหลืออยู่แค่เก้าร้อยแปดสิบสี่คนแต่พอดีโชคดีตรงที่ว่าคือเราผ่านกฎหมดแล้วนะฮะผ่านกฎมาจนกระทั่งว่าได้พินเนี่ยแหละเปิดสร้างรายได้นะฮะก็นี่ก็มีการขอของเล็กขึ้นมาไม่รู้ว่าของคนอื่นขึ้นมาไหมหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมของเรา ลดลงนะฮะหรือบางครั้งก็มีเพื่อนมาถามเราเหมือนกันนะถามบ่อยทีนี้เราก็เลยให้เหตุผลเห็นไหมฮะ ตอนนี้มันลดลงเนี่ยเขาขึ้นมานะฮะพอเราอ่านข้อมูลเราสามารถที่กดเข้าไปเพิ่มก็ เพิ่มเขาเรียกว่าเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยการตรวจสอบผู้ติดตาม นะคะตรวจสอบผู้ติดตามเนี่ยเขาก็จะบอกไว้หมดเลยเท่าไหร่เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไอ้นี่นะคะเราก็ถ้าสมมติเราอ่านเสร็จแล้วเราก็สามารถกดเข้าไปรับทราบกับเขา นะคะเขาจะมีการบอกไว้ทั้งหมดเลยค่ะนี่ค่ะ นะเหตุผลหลายท่านก็เริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะนะคะของเล็กลดไปก็ไม่ได้ไม่รู้สึกเสียใจนะ แต่เวลาเข้ามาหน้า YouTube Studio เนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญเวลาเขามีข่าวสารมีอะไรนะคะถ้าเป็นไปได้เราควรจะคลิกเข้าไปดูนะคะคลิกเข้าไปดูว่าเขาบอกอะไรเราบ้างเพราะงั้นเราก็จะเข้าใจเนาะหลายคนก็จะมีคำถามหลายคนก็จะงงแต่เล็กสร้างเป็นโปรแกรมนะฮะคอมพิวเตอร์ตัดไว้เป็นภาษาไทยเพราะในเกาหลีเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาเกาหลีเราก็เลยตั้งระบบแปลนะตรงหัวมุมทางนี้มีระบบแปลโดยอัตโนมัตินะคะของ Google ก็แปลมาเป็นภาษาไทยให้ก็รู้ให้กับเราดูนะคะมันก็เลยจะเข้ามาดูข้อมูลทุกวันเลยนะว่ามีอะไรใหม่มีโน่นมีนี่นะคะเพราะแจ้งเตือนไว้ที่ เขาเรียกว่าหน้า YouTube Studio นะคะหลังบ้าน นะเข้ามาดูบ่อยๆเพราะเราก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างว่ามันมีอะไรมั่งนะคะเพราะเขาจะบอกไปทีละ step step บอกให้กับเรา เราก็ทำตามมีหน้าที่ทำตามเขานี่แหละนะคะก่อนหน้านี้ก็ เขาก็ส่งอีเมลมาใช่ไหมกรอกแบบฟอร์มนะคะการยื่นการแบบการเสียภาษีนะคะหลายคนก็ไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะเรียกว่าก็กรอกไว้ดีที่สุดทำอะไรก็คือเวลาเขาไอ้นี่มาเนาะ เพราะเราต้องทำงานคู่กับเขาอยู่แล้ว เพราะเราถ้าเป็น เปรียบไอ้นี่ก็คือเหมือนกับคนทำ YouTube เนี่ย คนทำวิดีโอถ่ายวิดีโอยูทูบเบอร์อย่างพวกเราก็เหมือนคล้ายๆ กับเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ผลิตนะฮะนั่นก็คือผู้บริหารก็จะเป็นของฝ่ายของ YouTube นะคะเป็นคนเสนอนะคะไอ้โฆษณาเสนอนั่นเสนอนี่ เพราะเราฝ่ายผลิตของเรามันก็ต้องทำงานประสานกัน เล็กว่านะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้แหละเราก็จะได้เห็นนี่เห็นไหมเวลาเข้ามานี่ก็จะเข้ามาดูแต่ละช่องนะคะไม่ใช่แต่ละไอ้นี่ข้อมูลนะคลิกเข้าไปดูตรงสีฟ้าๆนี่ค่ะมันมีอะไรบ้างอะไรเนี่ยมาแล้วก็เขาจะมีการแบบเขาเรียกว่าสอนเรานะคะไปดูตรงนั้นตรงนี้เราก็ปรับเปลี่ยนไปตามเขานะก็ถือว่าดีมากเลยนะคะถือว่าดีทีเดียวแหละทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะมันจะมีแถบสีฟ้าวิ่งมาไม่รู้ว่าของคนอื่นเล็กตั้งเป็นระบบแจ้งเตือนไว้นะคะเพราะงั้นมันก็จะขึ้นมานะคะพอเราอ่านจบอะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็ปิดไปมันก็หายค่ะไม่มีอะไร โอเคนะคะก็หลายท่านถามเล็กมาเนาะแล้วก็ทำคลิปตอบคำถามแล้ว หวังว่าไม่ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ